มึงเคยฟังเรื่องผีที่โคตรหลอนจนต้องเปิดไฟนอนไหม แต่ถ้ามึงเคยฟังพ่อกูเล่ามึงจะเข้าใจว่าของจริงมันเป็นยังไง พ่อกูเป็นคนบ้านบ้านชาวสวนไม่ได้อ่านหนังสือเยอะไม่ได้อินกับผีสางเท่าไหร่แต่กูแม่งโตมากับเรื่องเล่าของพ่อจำได้แม่นเลยตั้งแต่เด็กเวลาฝนตกเสียงฟ้าร้องดังๆแม่งเป็นช่วงที่พ่อชอบนั่งสูบบุหรี่แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องผีให้กูฟัง มึงนึกภาพนะบ้านไม้เก่าๆมีเสียงจิ้งหรีดเสียงหมาหอนเสียงลมพัดกูต้องนั่งฟังพ่อเล่าทั้งที่กูไม่อยากฟังเลย แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่แม่งติดอยู่ในหัวกูมาจนทุกวันนี้ คืนที่พ่อเกือบไม่ได้กลับบ้าน สมัยพ่อยังหนุ่มๆแกทำงานขับรถส่งของต้องขับผ่านถนนสายเปลี่ยวๆแถวชายป่าพ่อบอกว่ามันเป็นถนนที่คนไม่ค่อยใช้เพราะกลางคืนแม่งมืดมากไม่มีไฟทางมีแต่ป่ากับสุสานเก่าๆอยู่ข้างถนน คืนหนึ่งพ่อกูขับรถคนเดียวงานเสร็จดึกก็รีบขับกลับบ้านผ่านเส้นทางเดิม แต่พอขับไปสักพักพ่อกูสังเกตว่าไฟหน้ารถมันเริ่มกระพริบแล้วเครื่องยนต์ก็กระตุกกระตุกเหมือนจะดับ ตอนนั้นพ่อเริ่มใจไม่ดีแล้ว แกเลยตบหน้าตัวเองสองทีพูดกับตัวเองว่าอย่าคิดมากอย่าคิดมากแล้วก็เหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้น แต่ขับไปได้แค่ไม่กี่ร้อยเมตรพ่อเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างทาง เสียงเงียบแล้วพูดช้าๆเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาว แต่หน้าแม่งมองไม่เห็น เสียงกูตอนเด็กแล้วพ่อทำไงอะ พ่อบอกแกแม่งเหยียบคันเร่งแทบมิดไม่สนอะไรทั้งนั้นแต่ตอนที่กำลังจะขับผ่านจุดที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ เธอหันมามองรถพ่อ เสียงเงียบแล้วกระซิบ หน้าแม่งไม่มีอะไรเลย ไม่มีตาไม่มีปากเป็นหน้าขาวๆว่างเปล่า เสียงตื่นเต้นขึ้น พ่อกูไม่กล้าหันไปมองต่อรีบขับออกไปให้เร็วที่สุดแต่แค่ไม่กี่วินาทีถัดมาเสียงคนหัวเราะ ดังก้องขึ้นในรถ ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อกูบอกเสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงจากข้างนอก แต่มันอยู่ข้างในรถ มึงคิดภาพนะพ่อขับรถอยู่คนเดียวแต่ได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆอยู่ข้างหู พ่อแม่งทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้นกูก็ถามพ่อว่าแล้วพ่อทำไง พ่อบอกว่า กูทำในสิ่งที่คนกลัวผีทุกคนต้องทำ เงียบ กูเปิดเพลงหมอลำให้ดังสุดแล้วแม่งร้องเพลงลั่นรถไปเลย เสียงร้องเพลงดังๆตลกตลก โอ้โหเด้อออเอาไปต่อไปโลดดด กู พ่อแล้วผีมันหายไหม พ่อบอก ไม่รู้เว้ย แต่กูไม่กล้าปิดเพลงเลยจนถึงบ้าน ตั้งแต่วันนั้นกูไม่เคยขับรถผ่านเส้นนั้นตอนดึกอีกเลย แต่ที่แน่ๆ ไม่มีใครเล่าเรื่องผีได้โคตรหลอนและฮาได้เท่าพ่อกูแล้วจริงๆ ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข มึงฟังแล้วคืนนี้กล้านอนปิดไฟไหม ใบหน้ายิ้มเยาะ